ลงแล้วป่ะ ครับผมก็รับอีกหนึ่งคันตอนนี้เป็น Altis 2010 ก็มีเกียร์เสียงดัง ก็ไปลองกับลูกค้าก็เสียงดัง แล้วก็มีน้ำมันรั่วเนี่ย น้ำมันรั่วน้ำมันเครื่องรั่วซีลท้ายเครื่องก็ซีลเพลาขับ ก็จะเป็นพวกโอลิงด้วยข้างบน โอเคออกเพื่อเรามามัด
ออกมาแล้ว
โอเคลงมาเลยต้น เนี่ยแล้วก็ถอดน็อตตัวนี้ลงสัก
ถอดบ่ออก
ฮะ
ถอดบ่ออก
ถอดยัง
ตัวนี้นะ
คือ
อ๋อตัวนี้
ละแล้วน็อตตัวเดียวละพอละ อ๋อน้ำมันตัวนี้ก็น้ำมันเครื่อง ฝาวาล์ว
เพราะว่ามันรั่วมาก
โน่นฝาวาล์วก็รั่วข้างบน
เอาจับกัน
โอเคก็
นี่เป็นชลบุรีป่ะ
เกียร์ ลงมาแล้วใช่ ก็ เจอแล้วสาเหตุ นี่เลย ที่ดัง ก็เป็นสายพานขาด แต่ลูกปืนไม่แตกนะก็สายพาน CVT ขาด ก็เคยวอฮอนมาแล้ว ก็สายพานมาสีกับพวกมูลี่ เนี่ยมันก็จะเกิดเสียงนี้แหละเสียงคล้ายๆอย่างนี้แหละ เนี่ย ขับช้าๆก็ดังแรงเนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละเสียงนี้เลย โอเคครับแล้วก็แจ้งลูกค้า ก็จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกซีลเพลาขับด้วย ซีลเพลาขับ ก็จะเป็นพวกชุดซ่อมไม่สั่งชุดซ่อมมาเปลี่ยนด้วย ไม่งั้นก็จะเปลี่ยนแต่ซีลเพลาขับซีลท้ายเครื่องวัดยิ่งซีลท้ายเครื่องด้วยนะ เนี่ยซีลรั่วด้วย ซีลท้ายไม่รู้ว่าโอเวอร์ฮอนเกียร์ไงนะ ไม่เปลี่ยนซีลท้ายเนี่ย ซีลท้ายหรือว่ามันรั่วมาจากฝาวาล์วไม่รู้เนี่ย รั่วมาจากฝาวาล์วแล้วมันไหลมาหรือเปล่าเดี๋ยวถอดซีลท้ายมั้งดู เนี่ยข้างบนว่าฝาวาล์วรั่ว เยิ้มเลยจระบีมันไม่ใช่จระบีน้ำมัน เนี่ยน้ำมันเครื่องนะเนี่ย
เจ็ด
14เนี่ยไหลลงมาเนี่ยแล้วก็มา อยู่นี่ เดี๋ยวช่างมอสจะถอดให้ รอแป๊บหนึ่ง มืออื่นคอยเอารถคันนั้นไปส่ง มืออื่นคอยเอารถคันขาวไปส่ง คันนั้นเราเฮ็ดอีหยังไงบ่นาวารา
คันใด
มีเขียนเอาบ่
ไอ้ใบเสร็จนั่นดิ
เขียนเอาบ่
บัว ออกใบกำกับภาษี
เอาไปเฮ็ดบ่
เออ
ไม่แน่นจัง
รั่วอยู่นะ
อือหือ ไม่ออกเลยรั่วนะรั่วอยู่ เนี่ยคราบน้ำมัน ติดอย่าง งัดสองขา งัดสองขา โอ้โหเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวแจ้งลูกค้าด้วย รั่วอยู่ เก็บของเลิกงาน นี่แหละครับมาละ สายพาน CVT แล้วก็กองเกียร์ แล้วก็ซีลโอลิงใส่แล้ววะ
ใส่แล้ว
ปิดเลยใส่ละ แต่พี่ปิดได้ไงตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ ซีลท้าย แท้ นี่ซีลเป่าขับเปลี่ยนไปละ นี่เลย อันนี้ของเดิม นะที่ขาด แล้วก็ซีลท้ายก็งัดออกแล้ว นะ น้ำมันรั่ว โอเคครับเดี๋ยวใส่ ครับเอาติดคันเกียร์ดัง ก็ปรากฏ จะเปลี่ยนเกียร์ครับ ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอว่าดังอะไรครับ ตอนนี้ ก็รื้อดูแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหาย ครับ ก็ได้ เอาลูกผมลองแล้วเอาลูกเกียร์เชียงกงที่ของผมแต่ว่าใช้ทอกเดิม ก็ยังดังอยู่ ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ได้สั่งเกียร์เชียงกงมา ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ เชียงกงให้ ก็เกียร์ใหม่นะครับผมตัวนี้ก็สภาพใหม่ สภาพสวยเลย เกียร์ นี่ก็กำลังยกใส่ ครับตัวนี้เป็นเชียงกง ตัวนั้นลูกติดรถที่ดัง แล้วก็อีกนี่ลูกนี้ ก็ยกไว้นี่ครับฝนตก นี่เลยตัวนี้เอาลองแล้ว แต่ว่าพวกหม้อ CVT ผมก็ถอดไปแล้ว ตัวนี้ลูกของผมเองเนี่ย สมองก็ถอดกลับคืนให้หมดแล้ว แต่ก็ยังดังอยู่ไม่รู้ดังอะไร ดังลูกปืนก็เหมือนลูกปืน ก็เปลี่ยนหมดแล้วก็ยังดังอยู่ โอเคเดี๋ยวลอง ลูกนี้ ว่าจะหายดังไหม นะ ใหม่เลยไอ้เชียงกง ครับก็สภาพสวย ตอนนี้ก็ฝนตกแล้ววิภาวดีฝนตกแล้วครับ กำลังเร่งให้นะครับผมใจเย็นหน่อยนะครับลูกค้า ก็จะได้ยินเสียง ไม่ค่อยชัดนะครับฝนตก ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ตัวนี้ก็ท้องเดิมเขา อันนี้เราประกอบคืนให้ครับ เอาติด ก็ไปลองเรียบร้อย คันที่เกียร์ดังครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวิ่ง ก็ปกติครับ แล้วก็มี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับก็น้ำมันเครื่องไม่มีเลยนะ ตัวนี้ ก็น้ำมันเครื่อง ก็เปลี่ยนให้แล้วแต่ไม่ได้คิดตังค์ลูกค้านะ อันนี้ก็ ช่วยลูกค้าครับก็โดนมาเยอะก็ ทั้งไปซ่อมเกียร์แล้วก็ซ่อมเกียร์ที่ผม ก็คือ ผมก็เปลี่ยนพวกลูกปืนนะที่เขาเปลี่ยนมาก็เปลี่ยนไม่หมดนะ เขาเปลี่ยนมาลูกหนึ่งแล้วก็ที่ผมเปลี่ยนก็คือสายพานก็ขาด แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน3ลูก ครับที่เขาเปลี่ยนมาที่อู่ที่เคยไปทำอ่ะ ก็เปลี่ยนมาให้ลูกเดียวนะ แต่ก็ปรากฏว่าเปลี่ยนลูกปืนกับเปลี่ยน สายพานไปก็ไม่หายนะครับ ก็ไม่หายดังก็เลยแจ้งลูกค้าครับ แล้วก็โน่นอีกลูกหนึ่งวางอยู่โน่น ก็มาลองแต่ว่าเอาไส้ในตัวนี้ เพราะว่าของผมไม่มีของผมก็เสียท้อก็เสีย ครับก็เลยเอา ไอ้หม้อ CVT ตัวเดิม ที่ติดรถมาเอาใส่ก็ไม่หายครับผมก็เลยแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนเกียร์เชียงกง นะครับ ก็ถือว่า คันนี้ผมไม่ได้คิดค่าแรงนะครับผมแล้วก็น้ำมันเครื่องก็ไม่ได้คิด ก็ช่วยลูกค้าครับ ก็ซ่อมรถบางทีก็ไม่ได้กำไรเสมอไปนะครับก็มี ได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างครับผม ก็ถือว่าช่วยๆกันครับตอนนี้ก็ ลูกค้าก็บอกว่าโดนมา หลายบาทแล้วนะครับ ก็น้ำมันเครื่อง ก็เปลี่ยนให้เพราะว่ามาก็ไม่ติด เหล็กวัดเลยครับพอถ่ายออกมาก็ได้ประมาณลิตร อันนี้ก็จบ แล้วครับ นี่เกียร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะประกอบคืนให้ นะครับเดี๋ยวจะประกอบเกียร์ลูกเดิมคืนให้ ครับแล้วก็มีไฟโชว์ลูกค้าแจ้งว่ามีไฟรูปเครื่องไฟรูป แอร์แบ็ก SIS เดี๋ยวเช็คให้ครับตัวนี้ ครับ ก็รถเคยชนมา ลูกค้าแจ้งว่ารถชนมานะครับก็จบงานแล้วครับคันนี้ก็ ลูกค้าก็มาจากชลบุรีขับมาทิ้งไว้ให้ผมนะ ก็ขอบคุณครับที่ ติดตามที่ดูคลิปนะครับ ก็ช่วยได้ผมก็จะช่วยนะครับผม ก็คันนี้ก็ถือว่าจบแล้วครับวิ่งปกติ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ